ฟุตบอลคู่ ฟุตบอลลูกเสือสำรอง ฝ่ายคาดผม ฝ่ายคาดหัวกับฝ่ายคาดคอ เอาละครับ เริ่มแล้วครับ อะไรมันเข้าเร็วเสียละ <laughs> โอ๊ย <laughs> คนพากย์ก็ยังตะกึกตะกัก <laughs> ตอนนี้ฝ่ายคาดหัว นำไปแล้ว 1-0 มาเร็ว ฝ่ายคาดคอมาเร็ว เร็วๆ ฝ่ายคาดคอมาเร็ว ฝ่ายคาดคอมาเร็ว เอาเร็วๆ ฟาดมาเร็ว ฟาด เอ้ย จัดมินฟาว จัดมินฟาว โอ้ย เตะผิดเตะถูก ไป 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 เร็ว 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 เอาขึ้นทั่ว ขึ้นทั่ว พวกคาดคอขึ้นทั่ว เออ พวกคาดคอขึ้นเลย เอาละ <laughs> ไปกระทืบลูกบอลกัน เตะออกมาลูก เตะออกมา เอาไปแล้ว ไปแล้ว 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 แม่เกือบ เกือบ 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 ไม่เป็นไร การกีฬาไม่มีปัญหา <laughs> เอา เอา ไปคอยรับลูกตรงนู้นน่ะ เตะไปไกลๆ เอาเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ เอาไปเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ ช่วงชุลมุนครับ ช่วงชุลมุน เอาแหละ ให้เขาเล่นสนุกสนุกกัน เออ 3-0 เอาไปไกลๆ ประตูหน่อย เอาคอยดูเขาจะจัดการกันยังไง เอา อ๋อ ลูกโทษเลยเหรอ เขายิงลูกโทษกัน 3-0 แล้วนะ เฮ้ย กันไว้เด้อ กันไว้ โอ้ 4-0